เรามาดูดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในปีชวดในช่วงของปีนี้ว่าจะเป็นการ เปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างหรือเปล่าท่านใดที่เกิดอยู่ในปีชวดนับว่าดวงของท่าน เราได้ตรวจดูแล้วก็จะมีโชคมีลาภในช่วงนี้ดวงของท่านนั้นจะเดินหน้าลูกเดียวไม่มีการถอยหลังท่านใดที่เกิดอยู่ในปีชวด ในเรื่องของการงานนั้นจะมีความสำเร็จอย่างสูงหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ท่านใดที่เกิดอยู่ในปีชวดระหว่างนี้ก็ถือว่าการงานของท่าน มีความโดดเด่นทำอะไรมีคนให้กำลังใจและมีคนให้เกียรติและมีคนยกย่องท่านอยู่เสมองานที่ท่านทำนั้นก็เป็นงาน ที่ดีมีหลักฐานและก็มีงานที่ยั่งยืนถาวรท่านเป็นคนลุยงาน หยิบจับทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นมีความมานะอดทนท่านเป็นคนที่บุกเบิกในเรื่องของการงานอยู่แล้วท่านที่เกิดอยู่ในปีชวดในช่วงของปีนี้การงานของท่านนั้นจะมีความสำเร็จอย่างสูง ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันท่านที่เกิดอยู่ในปีชวดในปีนี้การเงินการทองนั้นก็จะมีความสำเร็จหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นที่ท่านทำก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นการลงทุนอีกเช่นเดียวกัน ท่านที่เกิดอยู่ในปีชวดในช่วงของ เดือนเมเมษายนนี้ก็ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในปีชวดจะมีโชคมีลาภหยิบจับทำอะไรก็ย่อมมีความสำเร็จเกิดขึ้นมีคนยกย่องและมีคนเทิดทูน ในเรื่องของการงานการเงินอีกเช่นเดียวกันเงินทองนั้นจะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านหลายช่องทางท่านที่เกิดอยู่ในปีชวดในปีนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีดวงการงานการเงินจะมีมาพร้อมกันท่านที่เกิดอยู่ในปีชวดในปีนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นดีท่านเกิดอยู่ในช่วงนี้จะหยิบจับทำอะไรก็จะมีคนให้เกียรติและมีคนให้กำลังใจท่านในเรื่องของโชคลาภอีกเช่นเดียวกันท่านที่เกิดอยู่ในปีชวด จะมีโชคมีลาภในช่วงของเดือนเมษายนก่อนถึงสงกรานต์นี้ท่านจะจะทำอะไรหยิบจับอะไรจะมีโชคมีลาภการเงินการทองจะวิ่งเข้ามาหาท่าน อย่างมากมายท่านยิ่งขยันท่านยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านใดที่เกิดอยู่ในปีชวดนี้นับว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในความที่เรียกว่าโดดเด่นอย่างมากใครเห็นใครก็อิจฉาใครเห็นใครก็ชม ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะถือว่าดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านที่เกิดอยู่ในปีชวดในช่วงของเดือนเมษายนนี้ รู้สึกว่าจะทำอะไรก็จะมีผลดีการลงทุนต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นการค้าขายหรือลงทุนเกี่ยวกับในเรื่องของการรับเหมาก่อสร้างท่านลงทุนอะไร ในช่วงนี้ท่านก็จะมีผลดีเกิดขึ้นจะจะได้กำไรกำไรที่ดี ในช่วงนี้จะมีคนเข้ามาชักชวนให้ท่านไปร่วมหุ้นร่วมส่วน อีกต่างหากท่านที่เกิดอยู่ในปีชวดนับว่าในช่วงนี้ดวงของท่านนั้นเริ่มดีแล้วจะมีคนชักพาให้ท่านไปทำงานที่ดีงานจะเป็นงานที่ดีกว่าเดิมท่านอยากเปลี่ยนงานหรือว่าท่าน อยากจะย้ายงานในช่วงนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในปีชวดก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นดวงของท่านนั้นจะมาแรง เรียกว่าจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีคนให้กำลังใจและจะมีคนให้การสนับสนุนท่าน สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่บ้างในช่วงนี้ในเรื่องของการเจ็บป่วย ท่านที่เกิดอยู่ในปีชวดในช่วงนี้อาจจะมีการเจ็บป่วยได้ให้ท่านระวังไว้อาจจะไปติดเชื้อมาจากที่อื่นหรืออาจจะไปทำอะไรเป็น ที่เรียกว่าเป็นไข้เป็นหวัดอันนี้ท่านระวังเขาไว้ในช่วงของเดือนมีนาเมษายนนี้ท่านที่เกิดอยู่ในปีชวดให้ท่านระวังไว้บ้างสิ่งแวดล้อมรอบตัวของท่านอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ท่านระวังคนใกล้ตัว อาจจะมาขอหยิบขอยืมหรือว่ามา หยิบไปเฉยๆก็ว่าได้ในเรื่องของสิ่งของมีค่าให้ท่านระวังไว้ ในช่วงนี้ปีชวดนั้นบางสิ่งบางอย่างท่านต้องระวังเกี่ยวกับในเรื่องของคำพูดคำจาอีกอย่างหนึ่งท่านพูดอะไรในช่วงนี้ท่านระวังไว้อาจจะพูดดีเป็นร้ายพูดร้ายเป็นดีเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้สำหรับท่านที่ เกิดอยู่ในปีชวดในระหว่างนี้ ทำอะไรอย่าใจร้อนให้ท่านใจเย็นๆเข้าไว้และในเรื่องราวต่างๆนั้นอาจจะไม่มีเกิดขึ้นแต่ถ้าหากว่าท่านใจร้อนหรือว่าท่านเป็นคนหงุดหงิดคิดมากอาจจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นก็ได้เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ท่านระวังไว้สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในปีชวดในช่วงนี้ และอีกท่านหนึ่งที่เกิดอยู่ในปีฉลูในช่วงของเดือนมีนาเมษายนนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในปีฉลูก็เข้ามารับฟังกันได้ว่าเป็นอย่างไร ในช่วงนี้ในเรื่องของการงานก็ถือว่าท่านใดที่เกิดอยู่ในปีฉลูนั้นจะมีงานที่ดีท่านไปสมัครงานอะไรกับใครไว้ ในช่วงนี้ก็จะมีงานเข้ามาท่านท่านจะได้ทำงานที่ท่านไปสมัครเขาไว้จะได้งานดิบงานดีงานนั้นก็จะมีชื่อเสียงทำแล้วตัวของท่านนั้นจะโด่งดังใครเห็นใครก็ชื่นชมใครเห็นใครก็นิยมยกย่องสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในปีฉลู ในช่วงนี้ในเรื่องของการงานนั้นถือว่าดีท่านใดที่ทำงานอยู่แล้วก็จะมีเงินเดือนเพิ่ม หรืออาจจะมีโบนัสหรืออาจจะได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นไปอีกก็ได้ในช่วงนี้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในปีฉลูในช่วงของปีนี้ ท่านใดที่เกิดอยู่ในปีฉลูในช่วงนี้ในช่วงก่อนถึงสงกรานต์ในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ท่านจะมีรายจ่าย อยู่มากให้ท่านระวังในเรื่องของการจ่ายท่านอาจจะต้องจ่ายโน่นจ่ายนี่หรืออาจจะต้องไปเที่ยวเที่ยวที่โน่นที่นี่อาจจะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นในช่วงของเดือนนี้ซึ่งจะเป็นเดือนที่เข้าไปหาสงกรานต์ การเที่ยวการกินนั้นอาจจะมีรายจ่ายอยู่มากในช่วงนี้ท่านระวังไว้ท่านใดที่เกิดอยู่ในปีฉลูก็ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายในช่วงนี้แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าในเรื่องของการใช้จ่ายท่านก็มีจ่ายอยู่ การเงินการทองนั้นก็มีรายรับเข้ามาท่านอยู่บ้าง แต่ท่านอาจจะได้น้อยกว่ารายจ่ายในช่วงนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในปีฉลูในช่วงนี้ ท่านใดที่เกิดอยู่ในปีฉลูในช่วงนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ถ้าหากว่าท่านเจอกันใหม่ๆหรือว่าเพิ่งคบกันใหม่ๆอันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในเรื่องความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันหรืออาจจะ ต้องมีการเลิกลาหรือว่ามีการหย่าร้างกันก็เป็นไปได้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในปีฉลูในช่วงของปีนี้ท่านระวังไว้ในเรื่องของคู่รักคู่ครองอาจจะมีการทะเลาะหงองแงงกันบ่อยครั้งเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน งานบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะไม่ลงตัวซึ่งกันและกันอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้หรืออีกอย่างหนึ่งในเรื่องของความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในปีฉลูในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูอีกท่านใดที่เกิดอยู่ในปีขาลในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านจะมีความโดดเด่นท่านใดที่เกิดอยู่ในปีขาลในช่วงของก่อนถึงสงกรานต์นี้ในเรื่องของโชคลาภท่านจะมีเข้ามาหาท่านท่านใดที่เกิดอยู่ในปีขาลนี้โชคลาภจะดีจะมีเข้ามาหาท่านบางคนหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเงินเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆหลายช่องทาง ท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าท่านที่เกิดอยู่ในปีขาลนี้ในเรื่องของการเงินนั้นจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ การงานก็ถือว่าดีท่านไปสมัครงานอะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและที่ท่านต้องการ ในเรื่องของการงานนั้นก็ถือว่าเป็นงานที่ดีๆเข้ามาหาท่าน ท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริม ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับบริษัทหรือว่าห้างร้านต่างๆ อันนี้ก็จะมีงานเข้ามาอยู่เรื่อย ท่านก็จะมีคนเข้ามาช่วยแบ่งภาระหรือว่ามาแบ่งความที่เรียกว่าเหน็ดเหนื่อยให้จืดจางหรือว่าให้คลี่คลายหายลงไปได้ แต่งานของท่านก็จะมีหนุนเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนตัวเกี่ยวกับการค้าขายก็จะขายดิบขายดี ในช่วงนี้จะมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามา นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในปีขาล ในช่วงนี้ความรักความใคร่ก็ดี ในช่วงนี้จะมีคนให้กำลังใจ ในเรื่องของการทำงานความคิดเห็นก็จะตรงกัน ทำอะไรก็ให้ความ เอ่อเรียกว่าเข้าใจซึ่งกันและกันการงานก็จะเดินไปได้ด้วยดี ความรักของท่านนั้นก็จะไม่มีอุปสรรคอะไร ในช่วงนี้สำหรับคนที่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาว ท่านใดที่เกิดอยู่ในปีขาลก็จะพบเจอเจอเนื้อคู่ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นี้ท่านอาจจะไปเจอเจอคนที่ใช่ เป็นคนที่รักจริงทำจริงพูดจริงทำจริง ถ้าหากว่าอยู่ด้วยกันก็จะมีความสุขมีความร่มเย็น นี่ก็ถือว่าท่านที่เกิดอยู่ในปีขาลจะมีโชคมีลาภกับตัวของท่านในช่วงนี้ และอีกปีหนึ่งนั่นก็คือท่านใดที่เกิดอยู่ในปีเถาะ เช่นใด ถ้าหากว่าท่านใดเกิดอยู่ในปีเถาะในช่วงของเดือนมีนาเมษานี้เข้ามารับฟังดวงของท่านได้ ท่านใดที่เกิดอยู่ในปีเถาะนี้นั้นก็ถือว่าดวงของท่าน จะมีความสำเร็จต่างๆนานาในเรื่องของการงานก็จะมีงานดีๆเข้ามาท่านจะทำงานอะไร ในช่วงนี้จะมีคนให้เกียรติและมีคนให้กำลังใจ ท่านที่เกิดอยู่ในปีเถาะจะมีโชคมีลาภทำอะไรก็จะมีความสำเร็จหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองมีคนให้การสนับสนุนท่านท่านใดที่เกิดอยู่ในปีเถาะในช่วงนี้ ถือว่าในเรื่องของการงานนั้นจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย งานที่ท่านทำนั้นจะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆ เรียกว่างานมารอเราให้เราทำ เพราะฉะนั้นท่านเป็นคนที่มีโชคมีลาภเกี่ยวกับในเรื่องของ การงานการงานที่ท่านนึกจะอยากจะมีการเปลี่ยนก็จะได้ในช่วงต่อไปนี้ในเรื่องของการเปลี่ยนงานบางคนก็เปลี่ยนงานที่ท่านเคยทำจำเจอยู่แล้วไปได้งานใหม่ก็เป็นงานที่ดีมีชื่อมีเสียงอีกในเรื่องของการเงินการทองท่านใดที่เกิดอยู่ในปีเถาะในช่วงนี้ก็ถือว่าการเงินการทองก็มีเข้ามาท่านหลายช่องทางท่านจะมีรายรับได้รับทรัพย์จับเงินก้อนอยู่เรื่อยๆในช่วงของปลายเดือนนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในปีเถาะก็ถือว่าดวงการเงินนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะมีจับจ่ายใช้สอย และท่านอยากจะได้อะไรก็จะได้ในช่วงนี้ถือว่าการเงินการทองท่านที่เกิดอยู่ในปีเถาะนี้ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีโชคลาภก็มีในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภเข้ามาเกยท่านในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะมีภูมิต้านทานที่ดีท่านจะไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยกับใครในช่วงนี้ถือว่าท่านใดที่เกิดอยู่ในปีเถาะก็เป็นปีที่ดีอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังดวงของท่านในช่วงของระยะนี้ทั้งหมดสี่ปีนี้ที่เราได้พูดได้คุยนั้นก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีทั้งนั้นท่านฟังกันแล้วขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี